ชาวลัคนาและชาวราศีมังกรนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เล่าเรื่องของเดือนมิถุนายนให้ฟัง เดือนมิถุนายนเนี่ยเดี๋ยวเราตามดาวก่อน แล้วแอดจะไปแบ่ง 5 หมวดชีวิตของเจ้าตาสรุปแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เราตามดาวก่อน 2 มิถุนายนนะคะ ดาวศุกร์นะคะ เข้าสู่ภพเรือน พันธุของเจ้าชะตานะคะ ตำแหน่งนี้ก็เป็นองค์เกณฑ์อัมพุทธนะอุจจาภิมุขแล้วก็เป็นประด้วย เพราะฉะนั้นตอนดาวศุกร์ขยับแม้จะเป็นประก็มองว่าช่วงระยะเวลานี้ ชาวลัคนาราศีมังกรมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่ค่อนข้างมีความสุข มีความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องที่ดินทรัพย์สินอสังหา มีโอกาสประสานงานสำเร็จเกิดจาก การสนับสนุนของคนในครอบครัว แม้จะมีเรื่องวุ่นวายเล็กๆเป็นธรรมดาของความเป็นประนะคะ ในวันที่ 3 มิถุนายน 3 มิถุนายนนะคะ ดาวพระพุธยกเข้าราศีเมถุนในเรือนอริละ ทีนี้ดาวพระพุธตำแหน่งอะไร ตำแหน่งเกษตรค่ะ ช่วงนี้ต้องระวังสุขภาพตั้งแต่ 3 มิถุนายนนะ แม้จะเป็นเกษตรแต่ว่ามัน แม้จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรืออะไรก็ตาม แต่ด้วยความที่มันเป็นตำแหน่งเกษตรในเรือนอริก็จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยสามารถเรียนรู้และแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้ที่สำคัญเนี่ยเขาเข้าไปเจอกับดาวพฤหัสนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจัดการได้ ดาวพฤหัสของคุณคือสหัสชาลวินาศ ก็คิดดูว่าอยู่ในเรือนนี้ก็ถือว่าจัดการได้ราบเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของปัญหา ในส่วนของวันที่ 6 มิถุนายน 6 มิถุนายนนะคะ ของชาวมังกร ดาวพระอังคารยกเข้าสู่ราศีสิงห์ ตรงนี้แหละสำคัญมากนะ พระอังคารยกเข้าสู่ราศีสิงห์ตำแหน่งเป็นคู่ศัตรูนะ ช่วงระยะเวลานี้ระวังขัดแย้งนะคะ ระวังขัดแย้งกับใครมรณะนะคะ อังคารเป็นเจ้าเรือนพันธุ เป็นเจ้าเรือนลาภะ ระวังขัดแย้งกับคนในบ้าน หรือว่าบริวาร หรือว่าลูกน้อง โดยเฉพาะเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนที่ดิน หรือเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินบ้านช่องนะคะ การ ตกลงอะไรกันภายในบ้านเนี่ย มันมีเรื่องของความขัดแย้ง แต่ก็ต้องบอกว่า ดาวพระอังคารของเจ้าชะตาเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะ สำหรับบางคนมีเรื่องของการขายบ้านได้ด้วยนะ แต่ต้องตกลงเกี่ยวกับเรื่องของราคาให้ดี แล้วก็ตกลงเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิ์ต่างๆให้ชัดเจนนะ เพราะว่าขายได้ แต่เดี๋ยวมันมีปัญหาทีหลังนะ ส่วนบางคนที่ไปซื้อก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของโฉนดอะไร คือดูให้เรียบร้อย ทุกวันนี้มีนะคะ แม้กระทั่งเรื่องเช่าบ้าน ไปชี้ว่าตรงนี้มีบ้านเช่าบ้านเช่าพอถึงเวลาย้ายของไปรอละ ไม่ใช่บ้านของคนที่ให้เช่า มันหลอกเอามาจำ นะคะ 15 มิถุนายนนะคะ ดาวพระอาทิตย์ 15 มิถุนายน ดาวพระอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีมิถุนนะคะ ในตำแหน่งที่เป็นราชาโชคในเรือนอริมังกรบอกจะเหลืออะไร พระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนมรณะ เหลือ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามรณะนะคะ เข้าไปอยู่ในเรือนอริเป็นราชาโชคแสดงว่าช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสุขภาพค่อนข้างชัดเจน แม้จะรู้สึกว่ามันน่าดูเป็นกังวล แต่จังหวะที่ดาวอริเข้าดาวมรณะเข้าสู่ภพเรือนอริแสดงว่าจัดการเกี่ยวกับเรื่องปัญหาสุขภาพ แล้วก็มีข่าวดีทางด้านการเงินที่กำลังรอคอยอยู่ในช่วงจังหวะนี้นะคะ มันไปร่วมกับดาวพุธไปร่วมกับดาวพฤหัสเกณฑ์มันก็ต้องออกมาดี นะคะ มรณะแปลว่าเงินเบื้องหลังเงินทางออนไลน์ เงินปันผล เงินประกันต่างๆที่มันออกเงินบำเหน็จบำนาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 23 มิถุนายนนะคะ พระพุธยกเข้าสู่ราศีกรกฎ พระพุธเป็นเจ้าเรือนอริและสุภะนะคะ ย้ายออกมาจากเรือนนี้ปุ๊บเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนิเป็นคู่มิตรกัน เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเป็นทั้งอริเป็นทั้งสุภะโดดเด่นในเรื่องความสัมพันธ์กับหุ้นส่วนกับคู่รักกับผู้ใหญ่ การติดต่อเจรจาดีมากขึ้นเพราะมันเป็นคู่มิตรกับเจ้าเรือน ได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากคู่ครองจากคนที่ทำงานด้วยจากหุ้นส่วนชีวิตหุ้นส่วนธุรกิจดีมากในช่วงนี้แล้ว 23 มิถุนาเป็นต้นไปมีโชคในเรื่องของการเดินทางและการศึกษาที่มันมากขึ้นด้วย ถ้าเกิดคุณกำลังศึกษาในเรื่องอะไรอยู่ในระยะเวลานี้ก็เกิดความก้าวหน้าหัวคิดก้าวหน้าขึ้นนะคะ ช่วงท้ายเดือนดาวพระจันทร์เข้ามาเป็นเกษตรในเรือนปัตตนินะคะ ตำแหน่งคือเป็นทั้งเกษตรเป็นทั้งพลจันทร์เนี่ยความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ค่อนข้างชัดขึ้น เข้าใจกันในช่วงปลายเดือนการเจรจากับคู่ค้า กับหุ้นส่วนชีวิตกับหุ้นส่วนธุรกิจหรือกับคนสำคัญที่มีปฏิสัมพันธ์ด้วยกันในช่วงระยะเวลา 3 เดือนก่อน 3 วันก่อนสิ้นเดือนประสบความสำเร็จสูงนะ ส่วนดาวสำคัญที่อยู่ประจำที่เดิมไม่ว่าจะเป็นพฤหัสหรือเสาร์หรือราหูเนี่ยพฤหัสก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเจรจาแก้ปัญหาต่างๆได้ดี พระเสาร์อยู่ในราศีมีนมีความรับผิดชอบในเรื่องการเงินต่อเนื่องในช่วงระยะเวลานี้แต่ต้องระมัดระวังการเจรจาเพื่อเลี่ยงปัญหาเล็กๆน้อยๆนะเพราะมันอยู่ในเรือนสหัชชะ เรือนของเอกสาร นะเรือนของเพื่อนฝูงส่วนดาวราหูเป็นกระดุมพระเป็นเกษตรเป็นปกิณกะโชคนะคะก็ต้องบอกว่ารายรับเริ่มดีขึ้นมีโชคเล็กๆน้อยๆนะคะ คือปกติราหูในเรือนเนี้ยของคนอื่นๆเขาจะไปล้วงทรัพย์ของมังกรไม่ใช่ล้วงทรัพย์เพราะว่ามันมีลักษณะของการใช้เก่งแหละแต่ว่าหาเก่งมีรายรับดีหาเงินเก่งแล้วก็ระวังรายจ่ายจิปาถะที่มัน นะคะมันแบบตามใจคนอื่นมากกว่าคือควักด้วยตัวของตัวเองเลย นะคะทีนี้ โดยทั่วไปบุคลิกลักษณะของชาวมังกรในเดือนมิถุนายนก็ต้องบอกว่าคุณก็ยังโดดเด่นในเรื่องของความสุขุมนะคะ มีความรับผิดชอบสูงขึ้น เพราะตัวตนของคุณอยู่ในราศีมีนสหัสชภพ แต่เป็นคู่พระคู่โจร เอาจริงๆช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณจะต้องกลับมาอยู่ในวินัยตัวเอง มีความกดดันในเรื่องสุขภาพ มีความกดดันในเรื่องของ วัดปฏิบัติอะไรก็ช่างอะ ช่วงระยะเวลานี้มันมีว่าจะต้องกลับเข้าไปสู่ ทิศทางที่ดีขึ้นน่ะนะ ถ้าสังเกตตัวเอง ดาวพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนสหัสชาลวินาศเนี่ยเข้าไปอยู่ในราศีมิถุน ก็แสดงว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยเจ้าชะตาจะมีเรื่องของการจัดการกับปัญหาต่างๆ เอาจริงๆมังกรจังหวะนี้คุณจะมีบุคลิกของคนที่แก้ไขปัญหาเก่ง และพลิกสถานการณ์ลำบากให้กลายเป็นเรื่องดีได้นะคะ บางทีมันจะมีเรื่องเครียดเรื่องกังวลน่ะมันเป็นธรรมดา แต่ว่าคุณยังรักษาความมั่นใจแล้วก็ความเข้มแข็งได้นะคะ ก็ต้องว่า ตั้งแต่ต้นเดือนนะค่อนข้างมีเสน่ห์ตั้งแต่พระศุกร์เข้าไปอยู่ในเรือนพันธุนะคะ มันมีเสน่ห์มาตั้งแต่เรือนนี้แล้วศุกร์เป็นปทุมเกณฑ์เป็นมหาอุดพอเข้าไปตรงนี้นะ ถ้าตรงนี้คือพลังสูงสุดของพระศุกร์นะพอเข้าตรงนี้มันก็ยังมีพลังอยู่ตรงนี้แม้จะเป็นปลากก็คือมัน ให้ระวังความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยถูกต้องเท่านั้นแหละนอกนั้นน่ะมันก็จะมีบุคลิกที่เป็นเสน่ห์ต่อคนที่พบเห็นอยู่แล้วสิ่งที่ควรระวังก็คือดาวพระอังคารน่ะนะคะเข้าไปสู่ภพเรือนมรณะพระอังคารเป็นพันธุเป็นลาภะระวังการขัดแย้ง นะคะกับที่บ้าน หรือครอบครัวหรือคุณแม่หรือคุณพ่อแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยช่วงระยะเวลานี้มันเม้งแตกบ่อยความอดทนน้อยกว่าปกตินะคะต้องระมัดระวังความการแสดงออกเอาจริงๆนะตั้งแต่วันที่6ยาวๆเลยนะ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะพอ ช่วงระยะ15มิถุนาดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ภพเรือนมรณะตอนนี้แหละ ก็จะมีสุขภาพกายสุขภาพใจดีสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองหรือว่าเข้าวินัยของตัวเองได้เหมือนเดิมแล้วก็ความคิดสติปัญญาในช่วงระยะเวลาที่ดาว3ดวงอยู่ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างเฉียบแล้วล่ะนะคะ23มิถุนาดาวพระพุธย้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะเข้าสู่ราศีกรกฎปัตตนิภพนะ อยู่ตรงนี้ตรงนี้หายไปแล้วนะ ก็หมายถึงว่าช่วงระยะเวลาเนี่ยคนที่ไม่ค่อยพูดก็พูดเก่งขึ้นคนที่ไม่ค่อยสื่อสารก็สื่อสารได้ดีขึ้นมีความอ่อนโยนแล้วก็ใส่ใจคนอื่นๆนะคะก็ถ้าประมาณสัก28 29 30เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงที่ได้รับการสนับสนุนจากหุ้นส่วนจากคนที่มีปฏิสัมพันธ์ด้วยจากคู่ครองช่วงระยะเวลานี้คุณก็อารมณ์ดีมากในช่วงปลายเดือนนะคะก็ต้องบอกว่า มีความมั่นใจตัวเองสูงมีความรับผิดชอบสูงปรับตัวแก้ปัญหาเก่งอารมณ์ดีในเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็ตลอดทั้งเดือนให้ระวัง ความใจร้อนแค่นั้นเองถ้าเกิดเป็นไปตามนี้ได้ มีจุดเล็กๆที่ต้องระวังบ้างแต่ว่าก็สามารถจัดการได้ดีทั้งหมดทั้งมวลมันก็อยู่ที่สติ นะคะแล้วก็การรู้ทันตัวเองเท่านั้นแหละนะคะ สำหรับชาวมังกรเนี่ยที่ยังเรียนอยู่นะคะ ก็ต้องถือว่าช่วงจังหวะเนี้ยดาวมันส่งผลดีชัดเจนต่อเรื่องของการเรียนการสอบแข่งขันการแก้ไขปัญหาทางวิชาการ ยิ่งช่วงกลางเดือนนะแอดมองว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จค่อนข้างโดดเด่นเพราะอะไร ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะเข้าสู่ราศีมิถุนคือมันไปแข่งแล้วชนะ นะคะตำแหน่งเนี้ยแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับทุนนะคะแล้วก็ช่วงระยะเวลาเนี้ยถ้ามีอุปสรรคหรืออะไรเนี่ยมันจะทำให้เจ้าตาเนี่ยคลี่คลายแล้วแสดงศักยภาพต่างๆออกมาได้ต้องถือว่า ลักษณะของดาวส่งผลในเรื่องของแข่งขันมากนะคะช่วงปลายเดือนน่าจะมีโอกาสที่จะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือมีโอกาสเดินทางไปร่วมกิจกรรมพิเศษทางวิชาการนะ ก็ ในเรื่องของการงานค่ะการงานของชาวลัคนาราศีมังกรเนาะ ก็เดือนนี้มันจัดระบบมากขึ้นชัดเจนมากขึ้นนะคะหลังจากเบื่อกันมาหลายเดือนนะช่วงเดือนนี้ก็จัดระบบ เรื่องที่ดาวที่จะส่งผลกับคุณก็คือดาวพระศุกร์นะ ดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการงานและเป็นเจ้าเรือนปุตตะเข้าสู่ราศีเมษในเรือนพันธุ แสดงว่า ช่วงระยะเวลานี้ถ้าคนทำธุรกิจอสังหาบ้านที่ดินทรัพย์สินหรือเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารเกี่ยวข้องกับเด็กนะคะน่าจะเป็นจังหวะที่มีความโดดเด่นเป็นพิเศษหรือทำงานอยู่ที่บ้านก็โดดเด่นเป็นพิเศษแต่ขณะเดียวกันมันจะมีความกังวลอยู่บ้างนะคะเพราะว่ามันเป็นประนะเพราะฉะนั้นก็เป็นธรรมดาทุกเรื่องมันก็ต้องมีความกังวลเนี่ยเจ้าชะตาค่อยๆจัดการงานของตัวเองไปอย่างเป็นระบบเถอะ เพราะขอให้รู้ว่ามันเป็นประด้วยก็แล้วกันคือรู้สึกว่า อาจจะเป็นคนเพอร์เฟกต์อะรู้สึกว่าทำอะไรไปแล้วมันยังไม่ดีที่สุดมันยังไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพระศุกร์มันเป็นประการงานมันเหมือนมันมีจุดช่องว่างมันอยากจะให้คนมาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะประมาณนี้คือมังกรอะต้องการความสำเร็จที่มันสำเร็จเลยอะเพอร์เฟกต์อะนะคะส่วนดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยอยู่ในราศีมีนสหชัดภพ ตำแหน่งของดาวพระเสาร์เนี่ย ทำให้เจ้าชะตามุ่งมั่นในเรื่องของการงานแต่ต้องระวังความกดดันความเครียดแล้วรู้สึกว่ามันมีภาระหน้าที่เพิ่มขึ้นแล้วมันเป็นตลอดทั้งเดือนเพราะว่าดาวเสาร์อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว นะคะส่วนดาวพระอังคารก็ต้องบอกแล้วว่า ในช่วงประมาณวันที่6มิถุนายนเจ้าชะตาอาจจะต้องมีเกณฑ์ของการต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือการลงทุนที่มันแบบ ต้องหาข้อมูลเพิ่มอะนะคะเหมือนกับจะขยายกิจการหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับบ้านกับหลักทรัพย์กับทรัพย์สินค่อนข้างมาก นะคะหลีกเลี่ยงความใจร้อนที่จะตัดสินใจแบบไม่มีข้อมูลที่รอบคอบเนาะเพราะว่าอาจจะส่งปัญหามาให้ในช่วงหลังๆได้ 15 มิถุนายนเป็นต้นไป ดาวพระอาทิตย์เข้าไปในเรือนอริตำแหน่งราชาโชค ร่วมกับดาวอีก2ดวง เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ทำให้เจ้าชะตา ถ้าเกิดในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนมา หรือก่อนหน้านี้มีปัญหา ดาว3ดวงนี้เขาจะระดมสมองนะคะ จัดการกับปัญหาต่างๆทางด้านการงานให้คุณ เจ้าชะตาจะมีสติปัญญามีไหวพริบพลิกแพลงนะคะ จัดการต่างๆรวมถึงโอกาสในการได้รับข่าวดีในช่วงระยะเวลานี้ก็ชัดเจนขึ้น บางงานรู้สึกว่ามันปิดจ็อบทั้งๆที่มันค้างคากันมาแล้วมันจบลงไปนะคะ เจ้าชะตามีเกณฑ์ของงานที่เกี่ยวข้องกับเดินทางไกลต่างประเทศ งานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะทางก็เป็นไปในทิศทางที่ดีมาก 23 มิถุนาเป็นต้นไปนะคะ ดาวพระพุธหรือว่าเจ้าเรือนสู่ภาและอริเนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ในเดือนนี้ตำแหน่งก็คือเป็นคู่มิตร เพราะฉะนั้นมันจะส่งเสริมด้านความสัมพันธ์กับหุ้นส่วนกับคู่ค้ากับเพื่อนร่วมงานในช่วงนี้ให้ดีขึ้น นะคะ แล้วก็เจรจาดีขึ้น ร่วมกับผู้อื่นค่อนข้างราบรื่นขึ้น ได้รับการสนับสนุนมากขึ้นนะคะ เหมาะสมกับการขอความร่วมมือกับผู้อื่น สิ่งที่อยากให้หลีกเลี่ยงก็คือ ตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายนเป็นต้นไปก็คือตลอดทั้งเดือน 6 มิถุนายน ให้ระมัดระวังการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ หรือการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของบ้านอสังหาริมทรัพย์แบบที่คุณไม่มีข้อมูลชัดเจน นะ ประมาณ 2-15 ครึ่งเดือนแรกหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงาน นะ แล้วก็ เดือนนี้ถามว่าคุณมีภาระในการจัดการเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวเยอะไหม มีภาระ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพจิตสุขภาพกายของตัวเองด้วยนะคะ สรุปชัดๆ เรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมังกร หลีกเลี่ยงการลงทุนสูงนะ หลีกเลี่ยงการขัดแย้งในที่ทำงานหรือกับครอบครัว แล้วก็ระวังการทำงานหนักจนลืมตัวเอง สิ่งที่คุณเร่งทำก็คือเรื่องของการแก้ปัญหางานที่ค้างค้างตั้งแต่เดือนที่แล้วหรือกลางเดือน การเจรจาประสานงานขอให้รีบทำตอนปลายเดือนนะคะก็มีความก้าวหน้าและราบรื่นในหน้าที่การงานนะ ทีนี้วันที่ติดต่อประสานงานที่ดีล่ะ ดีที่สุดน่าจะเป็น 23 มิถุนาเป็นต้นไป เหตุผลทั้งโหราศาสตร์ที่แอดยกมาเพราะว่าดาวพระพุธนะคะ เจ้าเรือนสุภาและอาริย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎปัตตนิภพ ได้ตำแหน่งคู่มิตรกับเจ้าเรือนกรกฎทำให้การเจรจาสื่อสารกับคนร่วมงานหรือคนที่เป็นคู่ค้าประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะ วันที่คุณจะไปเจรจาขอให้ผู้ใหญ่สนับสนุน ก็ต้องบอกว่า 15 มิถุนาถึง 23 เหตุเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะเข้ามิถุนในอริภพ ตำแหน่งราชาโชค ร่วมกับดาวพระพุธนะ ตำแหน่งที่พฤหัสอยู่ก่อนก็คืออุจจาวิราชส่งผลให้คุณได้รับความเมตตา การยอมรับจากผู้ใหญ่เข้าไปอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน แม้ผู้ใหญ่คนนั้นเคยไม่ชอบคุณก็ตาม เหมาะมากในเรื่องของการขอทุน ขอความช่วยเหลือ ขอคำปรึกษานะ จะได้รับคำตอบที่เขาค่อนข้างจริงจัง สำหรับคนที่ทำกิจการหรือว่าดารานักร้องนักแสดงหรืออะไรก็ตามที่คุณจะเซ็นสัญญา 3 วันสุดท้ายก่อนสิ้นเดือนก็ดีค่ะ พระจันทร์เข้ามาเป็นเกษตรนะคะ ประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงเพราะว่าดวงค่อนข้างดีสัญญาที่เซ็นช่วงนี้ก็จะมีความชัดเจนแล้วก็ไม่มีปัญหาในภายหลัง ช่วงที่คุณจะควรงดเซ็น แอดว่าน่าจะเป็นวันที่ 6 ตอนที่ดาวพระอังคารเริ่มเข้ามรณภพใหม่ๆวันที่ 6 จนถึงกลางเดือนนะ อาจจะมีเรื่องของการเจรจาที่ติดขัดนะคะ ทีนี้มาด้วยการเงินโชคลาภของเจ้าชะตา เดือนมิถุนาถึงว่ามีจังหวะที่น่าสนใจหลายจังหวะนะคะ ศุกร์เจ้าเรือนกัมมะและปุตตะซึ่งมีผลต่อรายได้โดยตรงของคุณเนี่ยในวันที่ 2 มิถุนาเนี่ยได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขเป็นประและเป็นองค์เกณฑ์อัมพุธด้วย ส่งผลให้คุณมีโอกาสได้รับเงิน จากครอบครัว จากอสังหาริมทรัพย์ จากบ้านจากที่ดินหรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเด็กและบริวารค่อนข้างชัดเจน แต่เนื่องจากตำแหน่งเป็นประเนี่ยมันได้มามันจะกระเป๋ารั่ว ตึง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 รั่วตรงนี้รั่วตรงนี้รั่วตรงนี้อย่างนี้นะคะ ทีนี้โชคลาภจากการเสี่ยงล่ะ ในช่วงต้นเดือนก็จะมีโอกาสสำเร็จอยู่นะคะ โดยเฉพาะเลขที่เกี่ยวข้องกับบ้าน บ้านเลขที่อายุของผู้ใหญ่ในครอบครัว เลขทะเบียนรถนะ จะเป็นตัวเลขที่มีโอกาสสำเร็จดีมากนะ แล้วก็ช่วงที่เด่นมากทางด้านการเงินก็คือ 15 มิถุนายนเป็นต้นไป เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะเนี่ยเข้าสู่ราศีเมถุนเรือนอริภพในตำแหน่งราชาโชค ร่วมกับพุธพฤหัสนะ ตรงนี้ 15 มิถุนา มันก็จะอยู่ประมาณถึงวันที่ 23 เจ้าชะตาจะได้เงินจากเรื่องของอะไรที่มันเป็นปัญหา เช่นประกันเงินชดเชยเงินคืนจากการลงทุนเงินที่มันล่าช้ามานานคนมันกลับมาคล่องตัวมันกลับมาได้นะคะ ไปปลายเดือน ดาวพระพุธย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎตำแหน่งคู่มิตรกับเจ้าเรือน เงินที่ควรจะได้มันจะเป็นเงินที่ได้รับจากหุ้นส่วนจากคู่ครอง หรือจากการเจรจาติดต่ออย่างชัดเจน การเจรจาทางธุรกิจทางการเงินที่ถ้าเป็นช่วงระยะเวลานี้คุณจะได้การตอบรับที่ดีมากนะคะ ช่วงประมาณ 28 29 30 จะมีเรื่องของโชคลาภความสำเร็จจากการเสี่ยงเกี่ยวข้องกับเลขคู่เลขของคนรักเลขของคู่ค้า เลขวันแต่งงานเลขครบรอบอะไรพวกนี้ <laughs> ก็จะมีโอกาสสูงอยู่ค่ะนะคะ ระวังรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านและครอบครัวในช่วงต้นเดือน ถ้าจะไปทวงถามหนี้สินนะคะ ก็สักวันที่ 15 มิถุนา ถ้าจะเจรจาขอการสนับสนุน จากหุ้นส่วนจากคู่ค้าจากเจ้านายเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ก็ช่วงวันที่ 23 มิถุนายนนะคะ ต่อไป วันที่เหมาะกับการเสี่ยงโชคนะ โชคเด่นก็คือ 2-6 มิถุนา 15-23 มิถุนายนนะคะ เลขที่เคยซื้อมาก่อนแล้วผิดหวังอ่ะ 15-23 มิถุนายนนะคะ แล้วก็เลขทะเบียนรถที่มันมีปัญหานะคะ วันที่เหมาะกับการไปกู้ยืมนะ เอาไว้เข็ดเลยนะ ที่คอมเมนต์ถามกันมา ก็จะเป็นวันที่ 15-23 เพราะว่าพฤหัสเนี่ยได้ตำแหน่งอุจจาวิราช ส่งผลดีต่อการได้รับการสนับสนุนทางการเงิน ดาวพระอาทิตย์ได้ราชาโชค ทำให้ได้รับการยอมรับจากองค์กร หรือว่าผู้ใหญ่หรือคนที่คุณไป ดาวพุธจะทำให้การเจรจาขอสินเชื่อผ่านง่าย ได้รับการสนับสนุนดี ทั้งนี้ก็ต้องทำบัญชีให้ดีด้วยนะคะ เอาล่ะ เมื่อจะไปเป็นลูกหนี้ธนาคารแล้วก็จะเป็น วันที่เหมาะกับการทวงหนี้ ก็ช่วงเดียวกันนั่นแหละ 15-23 แล้วก็ 28 29 30 15-23 เนี่ยเหมาะกับทวงหนี้เก่าที่ค้างไว้มีโอกาสสูงมาก เพราะการเจรจาของคุณมีน้ำหนักนะคะ ช่วง 28 29 30 เนี่ย ลูกหนี้ค่อนข้างเห็นใจ ยอมคืนเงินนะคะ เหมาะที่จะทวงเงินจากเพื่อนสนิท หรือจากคนที่แบบเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วมันแบบมองหน้ากันไม่ติดไป เพราะเรื่องเงินนี่แหละนะคะ เอาล่ะ ต่อไปก็หอมปากหอมคอแล้วเนาะ พอละจุใจ ในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ คนโสด ต้องบอกว่าช่วงต้นเดือนนะคุณมีเสน่ห์มากขึ้น มีโอกาสเจอคนใหม่ๆ ผ่านการแนะนำจากครอบครัวจากญาติผู้ใหญ่ หรือจากการเดินทางไปเยี่ยมบ้าน หรือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวเป็นช่วงที่เหมาะมากค่ะ ที่คุณจะพบเจอคนใหม่และ ได้พูดคุยกันนะ กลางเดือนเป็นต้นไป 15 มิถุนายนเป็นต้นไป มีโอกาสที่จะเริ่มต้นกับใครสักคนหรือว่า ช่วงจังหวะเนี้ย มีคนเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ อยู่ที่ว่าเจ้าชะตาจะเลือกใครแหละ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์มันค่อนข้างมั่นใจและส่วนมากนะ มันจะเป็นแบบบางคนก็เป็นคนที่เคยรักกัน บางคนก็เป็นคนเก่า บางคนก็เป็นคนต่างประเทศนะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตาเนี่ย มันมีบางคนที่มีครอบครัวแล้วเข้ามาเหมือนกัน เพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยไปอยู่ในเรือนพันธุในลักษณะเป็นประและอุจจาภิมุขอะ ตัวคุณจะมีแบบคนหลากหลายที่จะเข้ามานะคะ ประมาณสัก 23 มิถุนายนเป็นต้นไปอ่ะ คนโสดมีโอกาสจะพบรักกับคนที่มีลักษณะเป็นผู้ใหญ่ นุ่มนวล มีความเข้าใจคุณสูงมาก และคนนี้แหละ ที่จะทำให้หัวใจของคุณสั่นไหว เพราะว่าเขาค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรก็ช่าง แต่มีลักษณะที่นุ่มนวล แล้วก็คุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันจริงจัง ถ้าถามแอดคุณก็ไปเช็คเถอะ นะคะ ไปเช็คก่อนว่า เขามีใครไหม เพราะสุดท้ายไม่ว่าดาวพระศุกร์จะเข้าไปอยู่ในภพเรือนพันธุเหมือนกับมันมั่นคงจริงจังอะไรเงี้ย สุดท้ายดาวเจ้าเรือนพันธุอ่ะมันมาตกเรือนมรณะในลักษณะคู่ศัตรู คือสมมุติคบกันมันก็จะอยู่ไกลกัน หรือว่ามันมีเรื่องของการเดินทาง คือคุยลักษณะอะไรว่า มันพอที่จะไปด้วยกันได้ไหม มันจะเป็นรักทางไกลหรือเปล่า หรือว่ามันมีเบื้องหลังมันมีความซับซ้อนอ่ะ ดูให้ดีนะคะ ส่วนคนมีคู่เดือนนี้ความสัมพันธ์ค่อนข้างชัดเจนขึ้นนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนเนี่ยมันราบรื่นอบอุ่นเข้าใจกัน อาจมีข่าวดีในเรื่องของบ้านเรื่องของเงิน เรื่องของการสนับสนุนที่ดีจากครอบครัวความรักค่อนข้างราบรื่นและมีความสุข นะคะ พอ 15 มิถุนา ถึง 23 มิถุนาเนี่ยคุณและคู่รักกำลังเหมือนกับจัดการปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้อยู่มือขึ้น นะคะ ตัวคุณเนี่ย มีความเข้าใจและเห็นใจกันมากขึ้น ทั้งคุณทั้งคู่ค่อนข้างที่จะพึ่งพิงกันในช่วงระยะเวลานี้และเป็นกำลังใจให้กันดีกว่าที่ผ่านๆมานะคะ 23 มิถุนายนเป็นต้นไปต้องเรียกว่าพอดาวพระพุธย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ยช่วงนี้ความรักเริ่มมีความแบบ เหมือนเพื่อนน่ะ คุยกันวางแผนอบอุ่นเข้าใจตัดสินใจในเรื่องสำคัญร่วมกันคนที่คบกันมานานแล้วยังไม่แต่งช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณขอแต่งงานวางแผนชีวิตคู่ในระยะยาวก็ได้นะคะ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงในด้านความรักในเดือนนี้นะ 6-15 หลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่รุนแรงนะคะ วันสารภาพรักสำหรับคนโสดนะคะ ก็ต้องบอกว่าวันสารภาพรักที่เหมาะที่สุด ก็จะอยู่ในช่วง 2-6 มิถุนายน เพราะว่าตำแหน่งของพระศุกร์ยังเป็นอุจจพิมุข องค์เกณฑ์ อบอุ่นน่ารักในช่วงระยะเวลานี้ 23 มิถุนายนเป็นไม่ใช่ 23 ขอไป 28 นะคะ 28 มิถุนายน 28 29 30 นะ การสื่อสารในเรื่องความรักดีเยี่ยม เหมาะสมที่จะสารภาพรักหรือคุกเข่าขอแต่งงาน ส่วนคนโสด คนมีคู่ที่แบบทะเลาะเบาะแว้งกัน ขอเคลียร์ปรับความเข้าใจอะไรเธอช่าง ก็ประมาณ 15 ถึง 23 เพราะว่าดาวพุธได้ตำแหน่งเกษตร การพูดคุยมีน้ำหนักดาวอาทิตย์ได้ราชาโชค ดาวพฤหัสได้อุจจาวิราช นะคะ อยู่ในเรือนอริภพแสดงว่าต้องการแก้ไขปัญหา สร้างความเข้าใจใหม่ๆ แล้วเจรจากันดี 23 มิถุนา ตรงนี้ก็ได้ เพราะว่า 23อีกแล้ว แอดอะสายตาเอียงจะอ่านแบบ 23 28 ก็จะบอก 23 นะคะ 28 มิถุนา การพูดคุยปรับความเข้าใจง่ายขึ้น นุ่มนวลอบอุ่นนะคะ คืนดีง่าย เขาคืนดีง่าย แน่นอนนะ มีขอเคลียร์ก็มีขอเลิกนะคะ ขอเลิกกัน ขอยุติความสัมพันธ์ ก็ต้องบอกว่า 6 ถึง 15 เนี่ย ถ้าไปขอเนี่ยได้แน่นอนนะคะ ดาวอังคารเจ้าเรือนพันธุและลาภะเนี่ย เข้าสู่ราศีสิงห์ในตำแหน่งคู่ศัตรู ส่งผลให้การยุติความสัมพันธ์ที่มันไม่ก้าวหน้าเนี่ย มันจบลงได้ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะช่วยลดความรุนแรงทางด้านอารมณ์ นะคะ ไม่จบแบบไม่สวยอะ่ะ การจบในช่วงนี้จะทำให้ไม่ติดค้างทางอารมณ์กันนะคะ แต่ว่า 6 ถึง 15 เนี่ย แอดบอกขอเลิกได้อะ แต่อย่าไปขอเคลียร์ในช่วงนี้นะ เพราะมันมีความขัดแย้งทางอารมณ์ได้ง่ายมากนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ของชาวลัคนาราศีมังกร ก็ต้องบอกว่า ภาพรวมยังอยู่ในระดับดีนะ เพียงแต่มันมีจุดที่ต้องระวังอยู่เหมือนกัน นะคะ เพราะว่า ดาวพระศุกร์เนี่ย มันก็เป็นประเนาะ ก็ อยู่ในเรือนพันธุอ่ะ ก็ต้องระวังสุขภาพของคนในครอบครัว อันนี้ของคนในครอบครัวนะ เพราะว่าดาวพระศุกร์ของคุณไปเป็นปะในเรือนพันธุ แสดงว่าเป็นสุขภาพของคนในครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมน ช่องท้องระบบสืบพันธุ์นะ อันนี้ไม่ได้ตรงกับคุณ อุบัติเหตุของคุณควรระวังเรื่องเล็กๆน้อยๆในบ้าน การใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการทำงาน ไม่ว่าจะในครัวเรือนหรือว่าเครื่องมือช่าง แล้วก็ให้ระวังพวก อุปกรณ์อุบัติเหตุที่มันเกี่ยวกับห้องน้ำที่มันเกี่ยวกับน้ำด้วยนะคะ กลางเดือนมิถุนาก็สัก ต้องบอกว่า ดาวที่ต้องระวังมากก็คือ ช่วงดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะเข้าสู่ราศีเมถุนเห็นไหมมีทั้งดีและไม่ดีคือ15มิถุนาเป็นต้นไป ช่วงเนี้ย ถ้าเคยมีปัญหา ถ้าคุณฟื้นฟูสุขภาพในช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะเหมาะ มากๆนะคะ ไม่ว่าจะตรวจสุขภาพฟื้นสุขภาพออกกำลังกายหรือไปรักษาพยาบาลอะไรก็ตามอ่ะตั้งแต่15มิถุนายนเป็นต้นไปถึง23ค่อนข้างดีนะคะ โรคภัยที่ต้องระวังเป็นพิเศษในเดือนมิถุนา ก็จะเป็นทางเดินอาหารการย่อยอาหารสุขภาพของคนในครอบครัว อุบัติเหตุที่ต้องระวังเป็นพิเศษ <laughs> ก็พูดจนเสียงแหบนะคะ ก็ความเสี่ยงสูงสุดในเรื่องของการเดินทางการขับขี่ของมีคมความร้อนเนี่ยจะอยู่ในช่วง 6-15 แต่ 2-6 เนี่ยระวังการลื่นล้มในห้องน้ำหรือภายในบ้าน 23 มิถุนายนเป็นต้นไประวังอุบัติเหตุเล็กๆนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่อย่าไปใจลอยกันละกันนะคะ คนที่จะทำศัลยกรรม 15-23 เหมาะที่สุดแล้ว นะคะ แผลหายเร็วประสบความสำเร็จสูง ตำแหน่งดาวดีเป็นราชาโชค พระพุธเป็นเกษตร พระฤหัสเป็นอุจจาวิราช หลีกเลี่ยงที่สุด ครึ่งเดือนแรกนะคะ ดาวอังคารเข้าปะทะอยู่ในเรือนราศีสิงห์เป็นตำแหน่งคู่ศัตรู นะทำฟงทำฟันมันก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละ คือมันเป็นเรื่องของการเหมือนแบบเลือดตกยางออกอะนะคะ ถ้าจะต้องเร่งด่วนเนี่ยก็ 15-23 มิถุนายนค่ะ นะคะ เอาล่ะ ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นดวงดาวของชาวลัคนาราศีมังกรที่เกี่ยวข้อง ในเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ขอบพระคุณในการ support ไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกช่องการแชร์คลิปการส่ง Super Thanks นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ